วัสดีครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องที่มีความน่าสนใจมากนะครับที่ฮ่องกงนะครับก็คือการใช้ ChatGPT ในมหาลัยฮ่องกงนะครับจากการห้ามสู่การยอมรับให้ใช้งานนะครับก็คือตอนแรกเขาต่อต้านใช่ไหมครับแต่ว่าต่อต้านไม่ไหวแล้วก็เข้าร่วมมันซะเลยนะครับตอนที่ ChatGPT เปิดตัวใหม่ๆเนี่ยมหาลัยในฮ่องกงเนี่ยห้ามใช้อย่างเด็ดขาดนะครับเพราะว่ากลัวปัญหาในการลอกเลียนผลงาน และก็ความไม่ซื่อสัตย์ในการสอบหรือว่าการทำผลงานวิชาการนะครับ แต่พอเวลาผ่านไปนะพวกเขาก็เริ่มเห็นประโยชน์ของ ChatGPT ครับในการศึกษานะครับจึงค่อยๆ เปลี่ยนนโยบายจากห้ามใช้เป็นอนุญาตให้ใช้อย่างมีกฎเกณฑ์นะครับ การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ มันก็จะมีอยู่ 3 ยุคนะครับ ยุคแรกเนี่ยก็จะเป็นยุคห้ามใช้นะครับ ตอนแรกมหาลัยเนี่ยเขากังวลในเรื่องการลอกเลียนผลงานมากๆนะครับ ลอกข้อสอบหรือว่าส่งการบ้านโดยแบบนักเรียนก็ให้ AI ตอบมาให้อะไรอย่างนี้นะครับ ตอนนั้นเขาก็เลยห้ามใช้นะครับไม่อนุญาตให้ใช้ ChatGPT เด็ดขาดเลยนะครับของก็จะเป็นยุคแบบเริ่มเปลี่ยนผ่านละมหาลัยก็เริ่มเห็นประโยชน์ของ ChatGPT มากขึ้นนะครับในการเรียนการสอนเนี่ยจึงเริ่มปรับนโยบายนะครับ โดยเน้นการสอนให้มีการใช้งานอย่างมีจริยธรรมนะครับ แล้วก็เริ่มที่แบบให้นักเรียนเนี่ยรู้เท่าทัน AI นะครับแต่ผมไม่ทันหรอกผมว่ามันไม่ทันหรอกครับ ยุคต่อมาก็เป็นยุคการยอมรับนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมหาลัยหลาย ๆ แห่งเนี่ยบรรจุ ChatGPT เข้าไปในหลักสูตรนะครับโดยมองว่ามันเนี่ยเป็นเครื่องมือในการช่วยเสริมการเรียนรู้นะครับ ไม่ใช่เป็นการตัวทดแทนความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์นะครับ แล้วมหาลัยเนี่ยใช้ ChatGPT ยังไงบ้างนะครับ ก็จะมีหลายวิธีนะครับ เช่น 1 ในการสร้างตัวอย่างสถานการณ์จำลองในวิชาบริหารธุรกิจนะครับ 2 ช่วยในการทบทวนวรรณกรรมนะครับ แล้วก็ทำการสังเคราะห์ข้อมูลต่างๆ 3 เนี่ยก็จะมีการช่วยในการทักษะการเขียนและก็ใช้ภาษาต่างๆนะครับ แต่ว่าการใช้ ChatGPT เนี่ยก็มีความท้าทายเหมือนกันนะครับ เช่นอย่างอันแรกเนี่ยต้องระวังไม่ให้นักศึกษาเนี่ยพึ่งพา AI มากเกินไปนะครับ จนละเลยการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์นะครับ ยากครับ ผมเองก็ไม่รอดนะครับ ผมเชื่อเลยนะไม่มีใครที่จะ รอดตรงนี้ได้นะครับ ถ้าคุณได้ลองใช้นะครับ คุณเนี่ยการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ของคุณจะน้อยลงมากแล้วคุณจะพึ่งพามันเยอะแบบสุดๆเลยนะครับ2เนี่ยข้อมูลที่ได้จาก ChatGPT เนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องเสมอไปนะครับ ก็ต้องตรวจสอบความน่าเชื่อถือ อันนี้จริงครับก็ต้องตรวจสอบครับ แต่ว่าหลาย ๆ เรื่องอ่ะส่วนมากมันจะถูกนะครับ แล้วก็3เนี่ยอาจจะทำให้งานบางอย่างที่เคยยากเนี่ยกลายเป็นง่ายเกินไปนะครับจนไม่ได้ฝึกทักษะการแก้ปัญหา อันนี้จริงครับง่ายไปเลยครับ เพื่อรับมือความท้าทายเหล่านี้นะครับ มหาวิทยาลัยในฮ่องกงก็เลยใช้วิธีการดังนี้นะ วิธีแรกเขาก็บอกว่าก็มีการสร้างแนวปฏิบัติการใช้ AI อย่างมีจริยธรรมนะครับ แล้วก็จะมีการสอนให้นักเรียนรู้เท่าทัน AI นะครับ รู้จุดแข็งจุดอ่อนของมันนะครับ มีการปรับวิธีการสอนแล้วก็การประเมินผลให้เน้นความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีการส่งเสริมให้ใช้ AI เป็นเครื่องมือเสริม ไม่ใช่เป็นตัวแทนความคิดของมนุษย์นะครับผมค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าเอาไม่อยู่หรอกครับ ไม่มีทางครับ มัน ไปไกลมากๆแล้ว สรุปแล้วนะครับ การเปลี่ยนแปลงนี้สะท้อนให้เห็นว่าเทคโนโลยี AI เนี่ยกำลังที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าการศึกษาอย่างรวดเร็วนะฮะ มหาวิทยาลัยจะต้องปรับตัวให้ทันเพื่อเตรียมนักศึกษาให้พร้อมสำหรับโลกอนาคตที่จะมี AI มามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปว่ามัน <laughs> ผมว่ายังไงทุกคนก็ต้องใช้อยู่แล้วฮะไม่ว่าจะช้าจะเร็วนะครับ ใช้ก่อนก็เก่งก่อนครับ เก่งแบบทันทีเลยนะครับ อันนี้ก็เวอร์มากๆเลย เป็นอะไรที่มันเวอร์จริงๆครับ หากใครชอบคลิปประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ